สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม อัปเดตไก่มึงครับ นี่รุ่นนี้ก็ใหญ่แล้วครับนี่ ขันแล้ว ขันแอกอีแอกแอกแล้ว บักเยี่ย ปล่อยมัน มันขอบบ่มีซุ้มขอบเลยปล่อยนี่ก็ใหญ่แล้วครับ รุ่นบักเยี่ยแล้วเนี่ย ใกล้ 4-5 เดือนนี่ครับเนี่ย นี่ใหญ่สูง นึกว่าสิบ่สูงครับ สูง สูงใหญ่กว่าบักเยี่ยอีก รุ่นนี้กำลังเป็นหนุ่มครับ เมื่อคืนนี่ฝนตก เมื่อวานก็ตก เมื่อคืนนี่ก็ตก ตกดีครับฝนนี่ แต่ว่าลมแฮงบักขนาด ตกซื่อๆ บ่เท่าใดนี่ ลมนี่ติ ลมแฮงคัก ส่วนเขาหมอกลงเต็มเลยครับ เขาใหญ่ น้ำโหงหมด ฝนตกลงบึมๆ อย่ามันตกแฮงๆ แต่ว่าบ่ต้องลม นี่ทั้งตกทั้งลม ลมแฮงคัก มะม่วงหล่นถิ่มหมด อย่ามันตกใส่สาให้น้ำมันขึ้นมาหลายๆ น้ำจั่งสิบ่ได้แห้ง ปลาก็มาขอนอยู่วังนี่ หมดวังนี่มันสิเลิกครับเนี่ย เนี่ยวังนี่ฮอดพุ้นมันสิเลิก แถวฝั่งทางนี้มันสิตื้น เนี่ย แถวเนี่ยมันสิตื้น ไปทางพุ้นมันสิตื้น แดดออกแล้วมื้อนี้ มื้อวานก็ฮ้อนคัก บัดช่วงบ่าย 3 มาครึ้มมาตกลงเลยครับ ช่วงบ่าย 3 ถ้าครึ้มมาก็ตกบึ้มๆ ลงเลย แม่ใหญ่ลาวมาเก็บผักบุ้ง นี่เราเก็บผักบุ้งไปขาย เราเก็บไปกินมัน ผักบุ้งฝนตกใส่มันขึ้นหลายครับ ผักบุ้ง กำลังเป็นหนุ่มหลายครับ นี่เป็นหนุ่มคอกนี่ประมาณ 10 กว่าตัวนี่ครับเนี่ย ลอยมีแต่ลอยสูงๆเลยนี่ ลอยสูงๆงามๆเลยครับ บักเยี่ยดำปล่อยมันแล้วครับบักเยี่ยแดง มันเป็นลายตัวเมียละบาดนี่ จับขังมันอีกอ่ะ นี่ก็ขันแล้วครับเยี่ยตัวนี้ ขันแล้วสู่ใกล้แล้วครับนี่ ลอยสูง บอกนี่ก็สู่ใกล้แล้ว นี่ก็สู่ใกล้แล้วล่องเตะมึง5 นาทีหมู่ว่านนี่ สู่แล้ว บักเยี่ยแดงเนี่ย ไอ้บ่แมนบักเท่าแดงนี่ โอ้ย เตะลำใหญ่ครับเนี่ย มีลีลาพร้อม ยางแตกควบเต็มอยู่ครับอยู่ถนนพุ่น บักม่วงล้นเต็มอยู่ ไก่แม่ตายสองตัวถืออิหยังกัดบ่นี่ครับ อีกตัวหนึ่งตายมื้อเช้าอีกตัวหนึ่งตายมื้อวานนี้แม่เก่งๆผมสมตัวนั้น นี่ครับเหลือบักสาชนะมาสองเที่ยเลยครับเนี่ย สาเนี่ยของโลเกตเนี่ยชนะสองเที่ยแล้ว มีแข้งหนามีมัดข้อพร้อมครับเนี่ย ตีกระเดือกขึ้นหูนี่ครับ ไปปั๊มสองอัน อันแรกเขาย่อมครับ20 นาที เขาจับตัวนั้นใหญ่ก็สูงก็พร้อม ต่อปีกแล้ว ต่อปีกขางละ4 เซน 5 เซน อันนี้บักเข้าครับ บักเข้านี่ ตอนนี้อยู่ 24 25 ครับ ลงนวมไว้สามเทื่อแล้ว ทีแรกนึกว่ามันสิบ่ใหญ่ มันสูงใหญ่ครับนี่ ใหญ่ส่ำกันกับบักเยียแล้ว นี่ก็ตีสบครับนี่ ตีสบขึ้นหูครับ ขึ้นหูขึ้นตาบักเข้าแดงเนี่ย ลำแม่นๆ ลำใหญ่ๆ ลำวงครับนี่ เจ็บตีเจ็บ เข้าแดง อันนี้ก็ มันสู้ไก่มัน ผมเปิดซุ้มไว้ มันเข้าไปในซุ้มเอง ผมเลยจับขับขอบมันเลย บักเทาเหลือง เต็มแล้วครับนี่ แล้วผมสิลงนวมให้มันลองเบิ่งอยู่นี่ ลงนวมไว้อยู่ กันว่าง นี่สูงครับนี่ ร้อยสูงนี่ ตรงนี้สิใกล้สิไปพุ้นละ 27 พุ้นละครับนี่ 26 27 พุ้นละ ร้อยมันหุ่นมาตรฐานเลย แล้วว่ามึง แต่ว่ามึงนี่มึงหนาครับ มึงหนา มึงใหญ่ มื้อนั้นฝนตกมันไปตีกันกับบักเทาแดงกับน้องมันครับ ดีมันตีกันพักหนึ่งผมเลยแยกออก อันนี้บักแดงก๋อยครับ แดงก๋อยนี่เซาแล้วครับ ก้อยเกยเซาแล้ว สมบูรณ์แล้วครับ บักก๋อยแดงเนี่ย แล้วก็ซุมนี้ครับ บ่ทันได้ลองครับ ไก่ใหม่ ไก่ 6 เดือน บักอันนี้ 5 เดือนกว่า บักสาน่ะ 6 เดือน บักเทาแดงนี่ก็ 5 เดือนกว่า ปีกบ่ทันได้ออก บ่ทันได้เต็มอยู่ แต่ว่ามันสู้ไก่แล้ว เลยจับครอบ ซุมบ่ทันได้สู้ก็ปล่อยไปครับ ปล่อยไปก่อน ซุมได้สู้ก็จับมาครอบ ซุมสองตัวนั่นก็สู้แล้ว บักเทาแดงก็สู้แล้ว บักเยียนั่นก็สู้แล้ว ไปจับมาครอบ บ่มีซุมครอบ ก็เลยบ่ได้ครอบซ้ำ ไก่มีหลายครับตอนเนี้ย ที่เอาลงมานี่ 10 กว่าโตครับ กับอยู่นี่อีกสามโต คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม